โอ้ถมแล้วก็เป็นตา เดินเนาะครับบาดเนี่ย ปลาทูบสปีดเมืองพลมาหาปลา ไปในพริบตาเลย ฝีมือครับ คนนั้น ถมทีก็ได้ เป็น ระดับเดียวกัน เรียบเป๊ะเลยครับผม โอ้ ฝีมือมากๆ ฝั่งนั้นก็เป็นบ่อคือกันครับบ่อปลา แต่บ่ได้เลี้ยงหรอกครับ บ่ได้เลี้ยง เป็นตามีแมงดาบ่ครับ องค์กับวัตถุด้วยครับองค์ องค์เพิ่นก็งัดออกมาไว้ให้ข้างๆ ดีดีดี ผักต้นสน เฮ็ดกระท่อม อยู่กับไม้สนนี่แหละเนาะครับเนาะครับผมไม้เนื้ออ่อน ครับสระน้ำฝั่งนั้น ปลาหลงมาหลายครับสระกว้างๆเพิ่นบ่ได้เลี้ยงจักเทื่อดอก พาเพื่อนๆมาเดินเบิ่งบรรยากาศ แดดสมุทรสาครบ่ค่อยมีดอกครับเดี๋ยวนี้ แดดก็ได้ น้ำก็หลาย น้ำเพิ่นคือเป็นสีนี่แหละ น้ำในสวนเพิ่น เพิ่นหาใส่เบ็ด แปลก น้ำคือเป็นสีนี่ ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้ สวัสดีครับ